ครับ นี่เพื่อพี่เพื่อน้อง เพื่อเอฟซีทุกคน ห่างหายสังเวียนไปโดน นี่หมากลิ้นฟ้า นี่ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย มาพ้อกับบ่าวเหินอีกเช่นเคย พาพี่พาน้องมากินจุตับ ตับหย่อน ตับหย่อนยามมื้อแลงพี่น้อง ตับสดๆ ซื้ออยู่ตลาดวัดเจ้าเก่าเฮาหั่นแหละ เอฟซี จักสิจับให้เบิ่งได้ มันจักมึนคุรุคุรุ ตัวอย่างก็มีพี่น้อง เสียงฮ้องไห้ จักเสียงหยังเป็นเสียงหยัง วุ่นวายเสียเหลือเกิน เอ้า บ่ต้องเว้าหลาย สำหรับบ่าวเหิน ยัด แบนแบนแบน อ้าย นี่แหละตัวมักพี่น้อง มันบ่ได้ยำยาก ตับหย่อนแล้วว่า บ้า ใส่เบิดคำนี่ซะบ่นี่ มีดซอยก็เป็นตาย้านขนาดเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่ง คันสิซอยกินเบิดก็ทีมงานก็สิบ่ได้กินนำ ลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย ตัวสุกตัวดิบ มีครบเบิด มันก็สิมีเสียงรบกวนแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ <laughs> คือละดอกไปแล้ว โอ้ มีดก็บ่อยากเข้าปานใด คลิปก็บ่ค่อยได้อัดพี่น้องเอ้ย ยากนำการนำงาน เบิ่งหน่อย คิดหลายจนหัวหงอกเบิดแล้วนี่ คันอยากใส่แบรนด์ดีกัน ชาวบ้านก็สิให้ ไปตรวจหมอ หมอว่าเป็นโรคตับแล้วพี่น้องเอ้ย ทำใจโลด แจ่วขี้เพี้ย ขมๆ พ่อค้าลาวจัดให้ ลาวว่าสิไลฟ์สดอยู่บ่ ลาวว่าสิท่าเบิ่ง ลาวว่า ครับ นี่เพื่อพี่เพื่อน้อง เพื่อเอฟซีทุกคน ห่างหายสังเวียนไปโดน บ่มีความคาวเลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยผู้บ่กินดิบเด้อ สะพอนพ่อค้าลาวว่า จ่งไว้ถ้าบ่าวเหินตัวนี้ ลาวว่า ไปซื้อมาลาวบางอย่าง โอ้ ลูกโดด แซ่บฮอดผีหลอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันเป็นอิหยังเป็นตาหัว เห็นแต่หน้ามืดอยู่นี่ หน้าบูดอุยุอยู่ นี่ผู้อยากหัวก็มีอยู่ บ่แม่นเนื้อเสือฮ้องไห้เด้พี่น้อง เป็นเนื้อติดมันตัวนี้ เนื้อเสือมันเบิด อัดมื้อนี้ก็พุ้นละพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ปีหน้าพุ้นละสิอัดอีกบัดนี้ อัดปีละเทื่อพอ อัดดูแลเขาซัง มีคำเว้าคำจา ลืมไปพี่น้อง นี่หมากลิ้นฟ้า นี่ แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง ผู้ใดมักจี่พอเพิ่มนี่ก็แซ่บ แต่บ่าวเหินมักสดๆ เป็นแจ่วสูตรคุ้ย บ่แม่นสูตรจ้ำ
เตรียมเอาเลยว่ะ
แซ่บบ่แซ่บก็เบิ่งการดูดนิ้วโลด ให้ลาวกินนำแหน่
ว่าคือบ้า
กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ย ที่เหลือที่มันสแต็กเบิด อันคนซื้อมานั่นบ่กินปานใดดอก ส่วนมากสิเลี้ยงแต่ลูกแต่หลาน
มีเว้าดีเนาะ เดี๋ยวเฮ็ดเว้าสองสามเทื่อแล้วเว้ายาวนะ เว้าบ่จบเลยนะมันไป ยาวต่อแหละครับพี่น้อง
คลิปนี้พอส่ำนี้พี่น้อง ไว้พ้อกันคลิปหน้า บ๊ายบาย